เรามานับเลขถึงร้อยกัน มีดินสอสีสิบแท่งในแต่ละกล่อง มีดินสอสีห้ากล่อง มีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ มีดินสอสีทั้งหมดห้าสิบแท่งค่ะ ห้าในหลักสิบ เท่ากับห้าสิบ ห้าสิบ มีดินสอสีหกกล่อง มีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่งคะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ มีดินสอสีหกสิบแท่ง หกในหลักสิบ เท่ากับหกสิบ หกสิบ มีดินสอสีเจ็ดกล่อง มีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ มีดินสอสีทั้งหมดเจ็ดสิบแท่ง เจ็ดในหลักสิบ เท่ากับเจ็ดสิบ เจ็ดสิบ มีดินสอสีแปดกล่อง มีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ มีดินสอสีทั้งหมดแปดสิบแท่ง แปดในหลักสิบ เท่ากับแปดสิบ แปดสิบ มีดินสอสีเก้ากล่อง มีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ มีดินสอสีทั้งหมดเก้าสิบแท่ง เก้าในหลักสิบเท่ากับเก้าสิบ เก้าสิบ มีดินสอสีสิบกล่อง มีดินสอสีทั้งหมดกี่แท่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อย มีดินสอสีทั้งหมดหนึ่งร้อยแท่ง สิบ ในหลักสิบ เท่ากับหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย